กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อ FC ทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้จะมาอัปเดตในส่วนของจากที่ทางเพจได้โพสต์ถึงสิ่งนี้ก็ทำเอาทาง FC เขามาเว้าตั้งคำถามถึงเรื่องนี้ทันทีพี่น้อง โพสต์ถึงเรื่องอะไรนั้นเนาะพี่น้องเนาะเพจอีเซียม แอล วี หก เพิ่นกะได้โพสต์ ว่าจังสี่พี่น้อง จะว่าไปแล้วไม่เคยเห็นเพื่อนในวงการหมอลำ ชวนพอพอไปงานวันเกิด ไปงานทำบุญบ้าน ไปงานต่างๆของคนในวงการเดียวกันเลย วันนี้วันเกิดแอนอรดี ทุกคนในวงการหมอลำ เหล่าอินฟูไปร่วมแสดงความยินดีกันหมด แล้วเพิ่นก็บอก Happy Birthday คุณแอนนั่นแหละพี่น้อง ก็เลยเป็นในส่วนของที่ทางคอมเมนต์เขามาเว้าถึงกันเรื่องนี้เนาะพี่น้องเนาะว่าเหตุใดถึงไม่มีใครชวนหมอลำอันดับหนึ่งไปร่วมงานต่างๆประมาณนี้พี่น้อง ทางชาวเน็ตเขามาคอมเมนต์ว่าป้าดหมอลำอันดับหนึ่งพุ่นเด้คือบ่มีผู้ใดชวน บางคอมเมนต์ก็บอกว่าก็ตามสภาพนั่นละชวนแล้วก็อาจสิบ่ว่าง บางท่านก็บอกว่าเขาห่างลูกไม่ได้ เวลาทุกนาทีต้องเลี้ยงลูก กลับจากงานต้องเลี้ยงลูก ดูลูกไม่มีอะไรสำคัญเท่าลูกแล้ว ลูกคือชีวิต ลูกสำคัญที่สุดว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็บอกว่าอ่าเห็นเวลาศิลปินออกมาให้กำลังใจแพรวพราวแล้ว โดน FC ผู้ใหญ่บ้านด่าแบบจนศิลปินคนนั้นอารมณ์เสียว่าซั่นว่า FC ท่านนี้คอมเมนต์ไว้แบบนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่าเขาอาจจะถือตัวไม่คบวงการหมอลำ เพราะว่าได้เป็นดาราหนังแล้วอ่าบางท่านก็ว่าผิดค่ายอ้อเพื่อนในวงการที่เพิ่นบ่ผิดค่ายอ้อเพิ่นเลยบ่คบ บางคนเพิ่นก็ถือคักประมาณนี้พี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่าคนผิดศีลธรรม สังคมเขาไม่ค่อยยอมรับไงไผเข้าใกล้ก็เกิดแต่ปัญหาก็เกิดแต่ดราม่าเขาก็เลยบ่อยากมีผู้ใดเล่นนำบางท่านก็ว่า เขาก็ยังรักก็ยังเคารพกันคือเก่านั่นละแต่บ่เซิญมาเพราะว่าถ้าเซิญอาจสิเป็นดราม่าหนักกว่าเก่าดราม่าในทางลบนะ แต่ถ้าดราม่าในทางดี เขาก็เชิญไปหมดนะคะ สภาพว่าซั่นว่าพี่น้อง อันนี้เป็นความเห็นของทางชาวเน็ตแต่ละคนแต่ละท่านเนาะพี่น้องเนาะบางคอมเมนต์ก็บอกว่าไม่ว่างอะนะ วงเล็บคนไม่สำคัญ บางท่านก็ว่าคนบ่สำคัญ เขาก็เลยบ่อยากเชิญ บางความเห็นก็ว่า ไปไสก็หอบตั้งแต่ผอไปด้วย คิดว่าน่าจะชวนไหมล่ะ แล้วอีกอย่างพวกที่เขา จะชวนเขาก็คงเอ็นดูบอสบิ๊กสุดๆ แล้วที่ผ่านมาชีวิตต้องมาเจอกับอีหยังแบบนี้ เขาก็เลยต้องเอ็นดูทางผู้ใหญ่บ้านเป็นพิเศษนั่นละไผก็เลยว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็บอกว่า มีคนคบอยู่ มีคนโพสต์อวยเกือบทุกวันอยู่นะ นี่ก็นั่งขำ รอดูว่าจะผิดใจกันเมื่อไหร่ว่าซั่นว่าพี่น้อง บางคอมเมนต์ก็ว่า คนมีลูกมีผัวทำตัวเป็นแบบอย่างที่บ่ดี อ่า เป็นแบบนี้ผิดศีลธรรมก็บ่มีผู้ใดอยากคบค้าสมาคมนำดอก บ่มีไผอยากสนับสนุนประมาณนี้พี่น้อง บางท่านก็บอกว่า ปากก็ว่าเขาผิดศีลธรรม แล้วเขาผิดศีลธรรมตอนไหนว่าซั่นว่าพี่น้อง บางท่านก็บอกว่าป๊าดเขาผิดศีลธรรมตอนไหนก็กล้าถามว่าซั่นว่า บางคอมเมนต์ก็ถึงขนาดบอกว่า เสนียดวันมงคล ผิดคายอ้อ มันก็ไม่มีใครอยากคบป๊าดพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องในส่วนของเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะกะคอมเมนต์หลายขนาดพี่น้อง ในส่วนของที่เว้าถึงเรื่องที่ว่าคือบ่มีเห็นหมู่ในวงการหมอลำส่วนทางพ่อพ่อไปงานวันเกิดประมาณนี้พี่น้อง แล้วพี่น้องคิดเห็นกันจังใดในเรื่องดังกล่าวเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเจ๊ดวงได้เด้อ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตใหม่ เดี๋ยวเจ๊ดวงสิเอามาฝากพี่น้องใหม่เด้อจ้า คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้แน่เด้อ สวัสดีจ้า